สวัสดีครับ อันชายใดใช้คำหวานมาหว่านล้อม จะตะล่อมเข้าห้องหับจงหลีกหนีหลีกหนีไปเลยครับ แม้หน้าตาหรือวาจาจะดูดี เพราะข่าวข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์อีกแล้ว สอนหญิงเอ่ยท่านผู้ชม สาวสวยวัย ยี่สิบแปด ปีที่นนทบุรี เธอเล่นแอปหาคู่นะแล้วเจอหนุ่มหน้าตาดี ใช้คำพูดวาจาหวานอยากจะมาหาขับรถจากเชียงรายเชียงใหม่ครับจะมาหาที่นนทบุรี พอมาปุ๊บเสียทีเสียทั้งตัว เสียทั้งใจ เสียทั้งเงิน
อืม
นี่ฮะนี่เป็นสภาพของคุณเออายุ ยี่สิบแปด ปีครับ สาวสวยพนักงานบริษัท ซึ่งนำรูปนี้เป็นหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจสภ.รัตนาธิเบศรนนทบุรี เพราะไปเจอด้านซ้ายก็คือนายมิกกี้นะฮะเป็นหนุ่มหล่อครับหนุ่มลูกครึ่ง มีเชื้อสายอินเดียอเมริกา สูงหล่อหน้าตาคม
ครับ
พูดคุยผ่านทางแอปหาคู่โอมิ ห้า วันเท่านั้นฮะ ห้า วัน แล้วยังไงต่อ คือใช้คำพูดหว่านล้อมอ่ะจนเธอเห็นว่าสุภาพแล้วหน้าตาดีด้วยนะฮะก็ยอมให้มาหาครับ
อืม
แต่พอมาหาแล้วปุ๊บประเด็นอยู่ตรงนี้ เปิดห้องให้ปั๊บนายคนนี้เข้ามาใช้คำพูดหยาบคายด่า ใช้กำลังบังคับข่มขืนเธอทันที
โอ้โฮ
ไม่พอระหว่างที่มีเซ็กซาดิส
เออ
ใช้คำว่าซาดิสฮะเพราะว่ากัดอวัยวะเพศเธอด้วย กัดหน้าอกเธอด้วย กัดแขนกัดขาเธอด้วย
เออ
แล้วร่องรอยฟกช้ำเนี่ยที่ถูกทำร้ายคือแน่นอนโดนทุบตีเข้าไปด้วย
น่ากลัวนะครับ อย่างเงี้ย
ใช่ฮะถึงได้บอกไงฮะว่าเสียทีเสียทั้งตัวเสียทั้งใจเสียทั้งเงินไอ้คำว่าเงินคืออะไรถัดมาก็คือบังคับให้เธอโอนเงินให้หลายพันหลายพันอ้างว่าเป็นค่ารถไง
เออ อ๋อ
ขับรถจากเหนือมาหาเธอนนทบุรีนี่ฮะหลังจากนั้นไม่พอท่านผู้ชม เธอโดนกักขังอยู่ในห้องของเธอ
เออ
เหมือนเป็นทาสรักอ่ะต้องบำเรอกามหนุ่มมิกกี้คนนี้ดูสิที่หน้าเนี่ยหน้านี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของผู้หญิงโดนฮะต้องโดนชกอย่างเงี้ย
ครับ โอ้โฮ
ดูสิคือเป็นบวมช้ำแบบนี้นะฮะ
เออ
กักขังเธออยู่ในห้อง เสร็จแล้วข่มขู่ว่าถ้าแจ้งตำรวจคิดว่าตำรวจจะสู้กูได้หรอ ปรากฏว่าระหว่างที่นายมิกกี้คนนี้หลับฮะเธอก็เลยลงมาขอความช่วยเหลือรปภรปภแจ้งตำรวจมิกกี้คนนี้เลยไหวตัวหนีไปได้แต่พอหนีไปปุ๊บยังโทรมาหาเธอหลายสิบสายข่มขู่เธออย่างต่อเนื่อง
ครับ
นี่คือประสบการณ์เลวร้ายที่เธอเจอ
เออ
อ่ะฟังเธอเล่าเหตุการณ์ครับ
ก็ด้วยคำพูดของเขาอะค่ะ ก็แบบว่าเขาก็แบบพูดตามปกติทั่วไปไม่ได้แบบว่าใช้คำหยาบหรืออะไรค่ะ ก็แบบเออจะมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนตอนแรกก็คิดว่าเออเจอกันเฉยๆอะไรอย่างงี้
แล้วตอนที่เขาเข้ามานี่มาหาเราที่ห้องเนี่ยเขามีทำร้ายร่างกายใช้กำลังอะไรล่วงละเมิดเราไหมครับ
ใช่ค่ะ ทุกอย่าง <chuckles>
แล้วเรื่องทรัพย์สินนะครับ มีหลอกเอาเราไปไหม หยิบอะไรเราไปไหม?
อ่าในเรื่องของทรัพย์สินนะคะ จะมีการให้ทางเราโอนโอนมากกว่า โอนในเรื่องของเงินนะ ก่อนจะมีเพศสัมพันธ์เขาก็แบบว่าดุด่าเลยนะวันแรกมาเลยด่าเลยมึงนี่อะไรวะแบบใช้คำหยาบกับหนูเลย ตั้งแต่ก่อนก่อนที่จะขึ้นไปด้วยซ้ำแต่หนูก็ไม่ได้แบบอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยเออก็เหมือนแบบไว้ใจมากเกินไปเหมือนกันแค้นมากแค้นตั้งแต่ตอนที่อยู่กับมันวันแรกแล้ว แต่มันพูดข่มขู่หนู พูดข่มขู่ว่าถ้ามึงไปแจ้งความแล้วมึงคิดว่าตำรวจจะสู้กูไม่ได้หรออะไรเงี้ย
เอาละสิฮะหลังจากนั้นเนี่ยเธอบอกเธอแค้นมาก เธอหลบหนีออกมาได้แล้วก็แจ้งความตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์ขอดูรูปหน่อยกำลังตามตัวนายมิกกี้นะฮะหรือว่ามีชื่อว่านายกิตติพจน์ซึ่งอายุในแอปเนี่ยบอกยี่สิบเจ็ดปีแต่สืบไปสืบมายี่สิบสองปีเท่านั้นเอง
อืม อ้าว ยังเด็กอยู่เลยนี่
ยังเด็กนะแล้วจริงๆเนี่ยถ้าไม่เบลอร์เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นหนุ่มค่อนข้างหน้าตาดีนะฮะมีเชื้อสายทั้งอินเดียอเมริกาหล่อสูงหน้าตาคมแต่ซาดิสฮะเข้ามาปุ๊บใช้กำลังบังคับเธอก่อนเลยมีเซ็กเสร็จแล้วไปกัดอวัยวะเพศกัดหน้าอกทุบตีทำร้ายแถมยังให้โอนเงินเสียเงินอีกโอ้โหอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะฮะแล้วดูฮะคือเธอพอเจออย่างนี้ปุ๊บเธอฝากเตือนผู้หญิงเลย
เออ อืม อืม
อย่าอย่าเพิ่งให้เข้ามานะฮะ
ครับ
อืม
โอ้โหไอ้หวานล้อมให้เข้ามาห้องหับเนี่ยเธอบอกตอนแรกไง
เออ
ว่าไม่ได้คิดอะไรก็คงมาเจอเฉยๆเจอเลยฮะเจอกำลังบังคับเลยโอ้โหอ่ะตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์เดี๋ยวกำลังจะตามตัวต้องออกหมงออกหมายตามขั้นตอนก่อนนะครับ
เออ เออแต่น่ากลัวนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
อืม
อืม
คือจริงๆต้องบอกอย่างหนึ่งแอปหาคู่เนี่ยถ้าเอาจริงๆมันก็ไม่ผิดหรอก
ไม่ผิดอืม
ไม่ผิดนะถ้าเกิดคุยกันตามปกติแต่ต้องเช็คให้ดีก่อนหรือเจอกันที่อื่นไม่ใช่ให้มาเจอในที่แบบลับตาคนหรือในห้องเธอ
อืม ครับ
อืม
แบบนี้
ครับ
นะฮะ
เพราะว่าเห็นสภาพบาดแผลที่เกิดขึ้นตามร่างกายแล้วมันฟกช้ำเยอะอีกนะ ไหนจะความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นทางใจอีก
ใช่ข่าวข่าวนี้มันกลับคล้ายๆกับกรณีบ่าวพันธุ์น่ะ
อา
ผู้บ่าวพลังม้าใช่ไหมแต่นั่นคือหลอกน้องพลอยจากตากให้มาหาที่อุดร
เออ ครับ
นะฮะเสร็จแล้วมีเซ็กกันทั้งวันทั้งคืนจนน้องไม่ไหวแต่นั่นยังดีที่มีญาติของบ่าวพันธุ์ช่วยน้องกลับบ้านไปได้
ค่ะ